พับขากันงั้นเลยอะสไตล์วันนี้
แจ็คยังพับขามาเลยแม่
เอาไปเอาไปนี่ไงลูก เอาไปลง เอาไปลง เอาไปลงลูก เอาไปลง
ไปงานนอกเหรอ ใครอยู่ นี่ฝากใครฝากฝากแป๋ว
กางเกงหลวม
ขวาซ้าย
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถดาวดาวดาว
แจซอยแจ็ค เอาขามั่งดิ
อ้าว
안녕하세요 안녕하세요
นี่เอามาฝากสาวเกาหลีนี่ไง
โอ้ยฮะ ไม่เห็นมีเลย เฮ้ยอะไรเนี่ย
ศัลยกรรมมาเรียบร้อยนะ
ไหน อะไรครับ
อะไรครับ อุ้ยที่ไปอยู่หน้าหนูดิ บ้านบ้านบ้านน้ำท่วม
เอาอะไรมาเนี่ยอะไรอ่ะ เปิดเผยอะไร อะไรเปิดเผยอะไร
ใครรู้จักสยามสยามดารา
สยามกีฬา สยามกีฬาเลยจ้ะ สยามกีฬาสยามดารา
พี่เดี๋ยวเขาบอกว่าแถวนนจันทร์ นนจันทร์เหรอ สยามดาราดาราลี่ สยามสยามบันเทิงค่ะมันเป็นที่เดียวกันใช่มันเป็นเจ้าของเดียวกัน
เที่ยวเที่ยวประมาณ
แต่นี่คือจากร้านนี้นี่ขนมร้านค้า
เกียรติเกียรติแต่ง เกียรติแต่งตัว
ตอนสวยจริงป่ะ
พี่ซอน สวัสดีครับ ผมมีปัญหากับภาษาครับ
มาเลย ถ่ายรูปผมอยู่ใกล้
ได้
เอาตรงไหนเดี๋ยวผมบอกครับ
แป๊บนึงเอาอะ
ทางคุณร้องหน่อย
แจ็คตัวใหญ่อะยาวมาสองโมง
เพิ่มกล้ามลง
แสดงความยินดีด้วยนะครับ
ได้ครับมาครับเดี๋ยวผมรอรอผม
ได้ครับ
ไอ้คนนี้ยกแม่ถูกแล้วดูกล้ามดี
ที่ใส่มาเหมือนกัน
นะ
คนนี้เขามีครับคนนี้เขามีครับกล้ามใหญ่ครับ
ปกติคนเราจะเยอะแต่ไม่กล้ามมาเลยนะถ้าเขามี
ผิดภาพผิดภาพข้างบนต่ำกว่านี้นิดนึง
คนนี้มีกล้ามแบบใหญ่มากครับคนนี้ครับ
อ๋อวันแข่งแล้วเหมือนผมเลย นะอยากให้พี่น้องเข้ามา เขาจะทำภาพนี้ เราก็ทำมาคุยกัน ผมเห็นแฟนคลับมาแล้ว
มาแต่กี่โมงครับตีห้า
แต่เมื่อวาน
ผมเมื่อวาน
ไม่ได้แจ้งตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วบอก
เราต้องมาเล่น
ไม่บอกเลย ขอบอกมาผม
โอ้โหต้องแข่งต้องแข่งเลยครับกินเลยครับ สรุปที่เดียวกันเลย เมื่อกี้เราย้อนตกกลับมาครับตัวตายกันมากครับ
ไม่เป็นไร พี่น้อง
ครับผม ก็มาทุกคน
จะทำงานดิ
เอาเลยครับ เอามาใกล้ๆหน่อยน้องน้อง น้องอยู่ตรงกลางไหม เราอยู่ตรงกลาง ขออีกรูปหนึ่ง มาขออีกรูปมา
หนึ่งสอง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ทีละคนหน่อยป๋าถ่ายเดียวไว้ ทีละคนแล้วก็ทีละคน
ไอ้ทีละคนไม่ได้ทำไม
ทีละคนนะโบก่อน ตามก่อน
อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น
ไม่ตลก
แกทำตดเหรอ
ไม่เขาบอกว่ามีการ จัดการทรงเล็กน้อย
อย่าพยายามเลย
พี่บูสู้น้องไม่ได้เลย นะครับนิวตี้ครับ น่าเกลียด จริงเหรอโบจริงเหรอ ไม่ไอ้ที่กินไม่เท่าไหร่มีการแบบทำจับบุหรี่ด้วย
อันนี้อันนี้มันแรงตรงนี้แหละ
ท้าลองจับบุหรี่
ขอบคุณครับเดี๋ยวไว้นอกรอบนอกรอบ
เขาไปยืน
นอกรอบ
นอกรอบ ใช่ปะ นอกโลกเลย
โอเคป่ะ ระดับนี้
ได้เหรอ อะไรนะ
จริงๆแล้วมันมีกระติกด้วย
เออถูกแล้ว
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
เลิกเมาแล้ว
เห็นแล้วใช่
อ๋อ เออจริงเหรอ
เหตุการณ์ตอนที่รักกัน
เออเขาก็เป็นเหมือนกันแหละ ได้
เชื่อ
ช้าไม่โทรไม่ทำไม่ได้อะ
แม่งช้า
อาจารย์ครับ
ที่ที่การรักกันรักกัน ยิ้มหน่อยเร็วหนึ่งสอง อีกรูปหนึ่งนะคะ
ใครติดเครื่องให้
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เออไอ้ข้าวเมื่อกี้มันใส่อะไรมันใส่อะไรด้วยเราหมดร้อนเลย เออหมดร้อนทั้งวันเลย หัวเราะทั้งวัน
เป็นเยี่ยม
เยี่ยมเหรอ
สาธุไม่มีสาธุด้วย เออหัวเราะ ฝากด้วยนะคะ
โอเคนี่ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษเนาะ
ตลอดที่เรา
วันนี้ใส่ถุงเลย เห็นไหม ยังไม่ได้สังเกตยังไง
ครับ
มืดเนาะ
นี่ต้องโทรผมผมฉีดยา ไม่ครับ ก่อนเร็วก่อน โอ้
ขอบคุณครับ ตอนนี้กำลังคัดสรรเพลงอยู่ในช่วงคัดสรรเพลงแล้วก็กำลัง
ตอนนี้กำลังขนฟงขนไฟมาเรียบร้อยแล้ว
ครับกำลังพวกวิ่งมาดูว่าเพลงที่เราได้เลือกใช้ เลือกเองด้วยครับ ครับขอบคุณมากครับ เอาเอาเลยละครับ
นี่ครับ
ผมว่าน้องกุญแจซอนเก็บเป็นกลอนเลยก็ได้นะครับ
ชิดตรงอีซ้ายเพราะว่าเจอนี่
แต่เราชอบขอบ
ใช่ครับ
พยาไทย พยาไม้
อะไร
คืออะไรอ่ะ ตอนเมื่อกี้
มาสิบเลยเนี่ย บริษัทมีเลนด้วยดิ ไม่ใช่ ทางบริษัทไม่เลย
เน้นสิ เน้นเปล่า มันมันเป็นที่จะมีระดับอยู่แต่ว่ามันเป็นตัวเอง เรียนเอ็มซี มีครับ เขาเป็นเกาหลีมามีทั้งเกาหลีมีทั้งจีนมีแขกด้วย แขกอะไรอ่ะไม่มีแขก
ไม่ต้องไม่เอาออก
ที่อยู่กับผู้ชาย
ผมอยู่กับผู้ชายตรงข้าง ประหยัดเนื้อที่เนาะ
นี่คือสายหนักเราเนี่ย เออถ้าเป็นดนตรีได้
แข็งแรงครับ
ร่ำรวยร่ำรวย เขาเขียนแบบแต่งเขียนนะ
ตอนแรกพี่ก็งงอ่ะว่าเขานั่งอยู่ตรงนี้เดินขึ้นเดินลงติดใครวะ เอเอฟรุ่นไหน
เจอตัวปลอมหรือเปล่าครับไม่ใช่ผมแล้ว
ไม่ใช่น้องเลยอ่ะพี่ยืนพี่แบบแกล้งเดินผ่านนี่แน่เลยก็ใช่ไข่
ที่ว่าหลังถ่ายรูปเป็นหลักฐาน
ไม่ ผมตัวปลอม ผมมีตัวปลอมเยอะมีคนเอาเซลล์ผมไป
วันหลังถ่ายรูปเป็นหลักฐานเลย
เออลุงนี้เอามาเขียนลงข่าวดีอ่ะ
อย่าหาอย่าหางานให้ผมเลย
พี่อย่าลืมอย่าลืมนะครับครับ ขอบคุณครับพี่พี่
พี่ถึงก็ช็อก
ขอให้สุข
ไม่ใช่ ไปแล้วไปแล้วค่ะ
ข้าวแกงครับ
โตโตขนม บ้านคะ ขนม
ขอบคุณครับ
ก็เอากล้องข้าวเหนียวนี่เนี่ย
เต็มรถนะข้างหลังนี่ไม่มีที่นั่งนะ
ไปแบ่งเพื่อนเพื่อน จริงเหรองั้นเอามาเดี๋ยวพี่กินเองคืน เอาคืน ขนมเต็มรถแบ่งเพื่อนกินด้วยห้ามกินคนเดียว โอ้ยท้องหนักท้องหนัก